สวัสดีครับนักเรียนชั้นม .หก นะครับ วันนี้ก็ครูวรวัฒน์ ธรรมวงศ์นะครับ ก็จะมาสอนในส่วนของเรื่องไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ ปริมาณทางไฟฟ้าเนี่ยนะลูกนะนะครับ ก็จะมีอยู่ สอง ประเภทก็คือเป็นไฟฟ้ากระแสตรงกับเป็นไฟฟ้ากระแสสลับถูกไหมนะครับ ซึ่งไฟฟ้ากระแสสลับนี่ก็คือมันเกิดจากขดลวดตัดกับสนามแม่เหล็กนะครับ แล้วมันก็สั่นกลับไปกลับมานะครับ โดยมีคาบและความถี่ในการเคลื่อนที่ของมันเนี่ยอย่างคงตัวนะครับ สังเกตออกมาก่อนว่าอุปกรณ์ที่ใช้วัดค่าทางกระแสไฟฟ้าเนี่ยนะครับ มันจะมีชื่อเรียกว่า ออสซิลโลสโคป นะครับ หรือเรียกสั้นๆว่า scope นั่นเองนะครับ เดี๋ยวครูให้ดูภาพนะครับว่านี่นะครับ ออสซิลโลสโคป หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้แปลงสัญญาณทางไฟฟ้าให้ออกมาให้อยู่ในรูปของหน้าจอนะครับ ใน display ของมันที่คุณครูวงนะครับ ตรงนี้สังเกตไหมครับว่าเป็นกราฟกวัดแกว่งเป็นกราฟคลื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไซน์หรือ cos ของเราต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นในออสซิลโลสโคปของเราตรงนี้นะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าอ่ามันจะสอดคล้องกับการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic นะครับ เอส เอช เอ็ม ก็คือ Simple Harmonic Motion ซึ่งเป็นการเคลื่อนที่ที่ลูกเคยเรียนมาในตอนม .สี่ ถูกไหมลูกนะครับ ในการเคลื่อนที่แบบต่างๆ เอส เอช เอ็ม ก็คือ Simple Harmonic Motion ก็คือการเคลื่อนที่ Harmonic อย่างง่ายนะครับ นึกถึงหน้าครูที่สอนม .สี่ ไว้อย่างง่ายใช่ไหมครับผมนะครับ เพราะฉะนั้น Simple Harmonic ก็คือการเคลื่อนที่แบบสั่นกลับไปกลับมาโดยมีคาบหรือความถี่ในการสั่นอย่างคงตัวนะครับ เรามามองกันว่าเอ๊ะถ้าเราพลอตกราฟออกมานะครับ ในแกน y เป็นการกระจัดนะครับ ในแกน x เป็นเวลาที่ t ใดๆนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมันผ่านไปเนี่ยสัญญาณทางไฟฟ้านะครับ ก็จะกวัดแกว่งไปเรื่อยๆนะครับ จะสังเกตเห็นว่ามีคาบและความถี่ที่คงตัวนะครับ จุดสูงสุดของมันตรงนี้นะครับ ก็คือเขาเรียกว่า amplitude ถูกไหมครับอ่า amplitude หรือว่าจุดที่มันมีค่าการกระจัดในแนวแกน y เนี่ยสูงสุดนะครับ เพราะฉะนั้นคุณครูสามารถเขียนกราฟของ simple harmonic ออกมาได้ ก็คือเป็น S ก็คือการกระจัดที่เวลา t ใดๆ ถูกไหมลูกนะครับ มีค่าเท่ากับ amplitude ก็คือ S maximum ของเรานะครับ คูณกับ sin theta ถูกไหม sin theta นะครับ ซึ่งตรงนี้ในทางเชิงเส้นกับเชิงมุมก็คือ theta มีค่าเท่ากับโอเมก้า t นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น sin theta ของเราตรงนี้นะครับ ก็จะสังเกตนะว่าอ่าบางคนงงเซตาคือตรงไหนนะครับ คุณครูเขียนทับให้ดูนะครับว่านี่ตรงนี้ถูกไหมครับที่ มันทำมุมเซตาอยู่ นะครับอาจจะไม่ค่อยชัดเดี๋ยวคุณครูแบ็กกลับนิดนึงนะเอาเส้นให้จางๆลงหน่อยก็คือเป็นไซน์เซตานะครับเราก็จะสังเกตได้ว่าค่าของการกระจัดในแกน y ก็คือ sy ของเราตรงนี้นะครับก็จะมีค่าเป็นแตกเข้าเป็น cos แตกออกเป็น sin ถูกไหมนะครับเพราะฉะนั้น sin เซตาของเราในเมื่อเซตามีค่าเท่ากับโอเมก้าคูณ t นะครับเราก็เอาไปค่าไปแทนในส่วนของเซตาตรงนี้ได้นะครับก็จะกลายไปเป็น S maximum นะครับคูณกับ sin โอเมก้า t นั่นเอง ถูกถูกไหมครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเราย้อนกลับคืนมาในส่วนของสมการ Simple Harmonic นะครับก็ในรูปของไฟฟ้ากระแสสลับอ่าตรงนี้สมมุติเราเป็นวัดค่าความต่างศักย์ V ถูกไหมครับนะเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตเห็นว่าเราสามารถเขียนกราฟของความต่างศักย์ออกมาได้นะครับถ้าสมมุติเป็น ฟังก์ชันของความต่างศักย์ V นะครับ ที่เทียบกับ t ใดๆตรงนี้ก็จะสังเกตนะว่าเป็นกราฟกวัดแกว่งถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราเลียนแบบสมการข้างบนข้างต้นของเราตรงนี้ของ Simple Harmonic ถูกไหมครับ S ที่ t ใดๆเราก็สามารถเลียนแบบได้ก็คือเป็น v ที่ t ใดๆนะครับมีค่าเท่ากับ v maximum คูณกับ sin omega t นั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นในทำนองเดียวกันนะครับถ้าเป็นกราฟของกระแสไฟฟ้านะลุงนะนะครับกราฟกระแสไฟฟ้าก็คือตัวแปร I ถูกไหมครับที่มีหน่วยเป็นแอมแปร์ส่วน V ความต่างศักย์มีหน่วยเป็นโวลต์นะครับเพราะฉะนั้นถ้า I มันกวัดแกว่งอยู่ในรูป ตรงกันนะครับ I ของเราก็จะมีสูตรเป็น I ที่ t ใดๆนะครับก็คือเป็นกระแสไฟฟ้าที่เวลาณ t ใดๆเนี่ยนั่นเองนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ I max คูณ sin โอเมก้า t อ่าเพราะฉะนั้นอีกส่วนหนึ่งของตัวแปรของเราต่างๆที่เราต้องอธิบายนะครับก็คือโอเมก้านะครับโอเมก้าตัวนี้สามารถแตกออกเป็นนอกจากโอเมก้ามีค่าเท่ากับเซตาส่วน t ถ้าโอเมก้ามีค่าเท่ากับเซตาส่วน t ตรงนี้นะครับเราจะเรียกโอเมก้าว่าความเร็วเชิงมุม นะครับ ความเร็วเชิงมุม เร็วเชิงมุม มือไปโดนปุ่ม Home นะครับโอเมก้าตัวนี้เรียกว่าความเร็วเชิงมุมนะครับแต่ถ้าโอเมก้าพูดอยู่ในรูปของความถี่ก็คือโอเมก้ามีค่าเท่ากับสองพาย f นะครับโอเมก้าของเราตัวนี้เขาจะเรียกว่าความถี่เชิงมุม นะครับความถี่เชิงมุมนะครับซึ่งปกติเนี่ยโอเมก้าเท่ากับสองพาย f หรือว่าเท่ากับถ้าอยู่ในรูปของความถี่เป็นสองพาย f เนาะนะครับแต่ถ้าอยู่ในรูปของคาบการเคลื่อนที่หรือ period ก็คือเป็นสองพายส่วน t เพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูตรงนี้นะครับเราก็สามารถสรุปออกมาได้ว่าจากสูตร ของ ความต่างศักย์ v นะครับ สูตรความต่างศักย์ v ก็คือตรงนี้นะลูกนะนะครับ v ที่ t ใดๆมีค่าเท่ากับ v max คูณ sin โอเมก้า t นะครับ ความต่างศักย์ของกระแสไฟฟ้า เอ๊ะ ขออภัยครับ ค่าของกระแสไฟฟ้านะครับ I ที่ t ใดๆก็มีค่าเท่ากับ I max คูณ sin โอเมก้า t อ่า เพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้สูตร สอง สูตรเลยนะครับ ก็คือสูตรการหาค่าความต่างศักย์ของไฟฟ้ากระแสสลับณวินาทีที่ t ใดๆนะครับ มีค่าเท่ากับ vt มีค่าเท่ากับ v max คูณ sin โอเมก้า t แล้วก็กระแสไฟฟ้าก็คือ I ที่ t ใดๆมีค่าเท่ากับ I max คูณ sin โอเมก้า t นั่นเองนะครับ อ่า คุณครูจะกลับไปสู่หน้าแรกของเราก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเราพูดถึงกราฟของเราตรงนี้ถูกไหมลูกนะครับ ก็ถ้าเรามาทวนกันตรงนี้ก็คือ เราวาดกราฟออกมา เอาออสซิลโลสโคปไปวัดค่าสัญญาณทางไฟฟ้าถูกไหมครับ เราก็จะได้กราฟ V กับ T ของเราเมื่อมันกวัดแกว่งออกมานะครับ ก็ตรงนี้เริ่มต้นที่ศูนย์ถูกไหมลูกนะครับ มันคือกราฟไซน์เนาะนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า V ที่ t ใดๆ ก็จะมีค่าเท่ากับ V maximum คูณกับ sin โอเมก้า t นั่นเอง ซึ่งตรงกับสมการนี้ถูกไหมครับ สมการนี้ก็คือ v ที่ t ใดๆ มีค่าเท่ากับ v max คูณ sin โอเมก้า t เมื่อโอเมก้ามีค่าเท่ากับ สอง พาย f อ่า ถ้า สอง พาย f มีชื่อเรียกว่าอะไรนะครับ ความถี่เชิงมุมนะครับ แต่ตรงนี้ก็จะเป็นความเร็วเชิงมุมก็ได้นะครับ มีหน่วยเป็นเรเดียนต่อวินาทีหรือว่า rad per sec อ่า ทวนนิดนึงในส่วนของกราฟ ไม่ว่าจะเป็น sin หรือ cos นะครับ ทบทวนกันนะครับ sin ศูนย์ได้ศูนย์ เพราะฉะนั้นถ้ามันเริ่มที่ศูนย์นะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นกราฟ sin ถูกไหมครับ แต่ถ้าเริ่มต้นที่ เก้าสิบ องศานะครับ กราฟนี้ก็จะเป็นกราฟ cos theta นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปตกใจเวลาเราเรียน Simple Harmonic ไม่ว่าจะเป็นม.ปลายหรือมหาลัยเนี่ยนะครับ จะเริ่มต้นเป็นกราฟ sin หรือ cos ไม่ต้องซีเรียส เพราะว่ามันอยู่ที่มุมเฟสเริ่มต้นนะครับ มุมเฟสเริ่มต้นจริงๆ ไอ้สมการ Simple Harmonic เนี่ยจริงๆต้องมีบวกกับพจน์ของเฟสหรือมุมเริ่มต้นด้วยนั่นเองนะครับ หรือถ้าเราเขียนเป็นเฟสหรือมุมเริ่มต้นก็คือ การกระจัดมีค่าเท่ากับ S maximum คูณ sin โอเมก้า t บวกกับ phi เมื่อ phi ก็คือเฟสเริ่มต้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือจุดนี้เฟสเริ่มต้นก็คืออยู่ที่ศูนย์องศา จุดนี้เฟสเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าสิบ องศานั่นเองนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องไปซีเรียสมันนะครับ อ่ามามองต่อจุดเชื่อมของมันต่ออีกจุดก็คือตัวโอเมก้านะครับ ตัวโอเมก้าของเราตัวนี้นะครับ เราสามารถโยงไปเป็น สอง พาย f ได้ เพราะฉะนั้นถ้าโอเมก้าเป็น สอง พาย f นะครับ v ที่ t ใดๆของเราตรงนี้นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ v max คูณ sin โอเมก้าก็แตกเป็นอะไรลูก สอง พาย f คูณกับ t นั่นเอง ถูกไหม ทำนองเดียวกันนะครับ I เท่ากับ I max คูณ sin โอเมก้า t โอเมก้าเท่ากับ สอง พาย f เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาออสซิลโลสโคปเนี่ยไปวัดหาค่ากระแสนะครับ ก็ได้กราฟของกระแสวนเวียนมา ก็คือเริ่มต้นที่ศูนย์ใช่ไหมลูก ก็คือตรงกับกราฟไหนครับ ตรงกับกราฟไหนครับ กราฟไซน์นั่นเอง ถูกไหมครับนะเพราะฉะนั้นมามองตรงนี้ปุ๊บ เราก็เทียบกับสูตรของเราก่อน ก็คือ I เท่ากับ I max คูณ sin โอเมก้า t นะครับ เราก็เขียนออกมาก็คือเป็น I ที่เวลา t ใดๆนะครับ มีค่าเท่ากับ I max คูณกับ sin โอเมก้า t นะครับ ตรงนี้คุณครูมองว่าให้เฟสเริ่มต้นเป็นศูนย์โอเคนะครับ จะไม่มีการบวกไฟเข้าไป ก็คือมุมเฟสที่เริ่มต้นนะครับ เพราะฉะนั้นโอเมก้ามีค่าเท่ากับ สอง พาย f ใช่ไหมลูกนะครับ ตรงนี้อย่าลืมนะครับ โอเมก้าเท่ากับ สอง พาย f นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะสังเกตเห็นว่า I ที่เวลา t ใดๆเนี่ยนะครับ มีค่าเท่ากับ I max คูณ sin วงเล็บโอเมก้าแตกเป็น สอง พาย f แล้วก็คูณกับ t เข้าไปนะครับอ่าตรงนี้นะครับ เรามาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะครับ เดี๋ยวคุณครูแทรกหน้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยคุยกันนะครับอ่าทบทวนกันนะครับ สูตรของความต่างศักย์ที่เวลา t ใดๆ มีค่าเท่ากับ v maximum คูณกับ sin โอเมก้า t ถูกไหมนะครับ เราสามารถแตกออกมาตรงนี้ได้ก็คือเป็น v max คูณกับ sin โอเมก้าแตกเป็น สอง พาย f ถูกไหมลูกนะครับ เพราะฉะนั้นโอเมก้าก็แตกเป็น สอง พาย f แล้วก็คูณกับ t ของเรานะครับ ในทำนองเดียวกันนะครับ ความต่างศักย์เป็นอย่างนี้ค่าของกระแสไฟฟ้าก็เหมือนกันนะครับ กระแสไฟฟ้าของเราก็คือเป็น I maximum คูณกับ sin โอเมก้า t ซึ่งโอเมก้าเป็นเท่าไหร่ครับ สอง พาย f นะครับ เพราะฉะนั้น I maximum ของเราตรงนี้ก็คือ sin สอง พาย f ก็จะมีค่าเป็นแตกออกมาเป็น สอง พาย f โอเมก้านะครับ แล้วก็ t อ่าตรงนี้มีจุดลึกๆตรงนี้มองตรงนี้ก่อนนะครับ ที่ครูไฮไลท์สีสีเหลืองให้ดูตรงนี้นะครับ ก็คือมองกันนะ พายปกติ ถ้าอยู่ในมุมของไซน์วงเล็บตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะอยู่ในรูปของมุม โอเคไหมครับ จะอยู่ในรูปของมุมนะครับ เพราะฉะนั้นค่าพายของเราตรงนี้นะครับ ค่าพายของเราตรงนี้จะมีค่าเป็นพายเรเดียนก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ แต่ถ้าเราฉีกเฟสตัวออกมาข้างนอกก็คือดึงโอเมก้าออกมาข้างนอกตรงนี้มันเป็นความถี่เชิงมุมนะครับ เพราะฉะนั้นค่าพายที่มันเฟสออกมาตรงนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น สามจุดหนึ่งสี่ หรือว่า ยี่สิบสองส่วนเจ็ด นะครับ เป็นค่าประมาณนะ ถ้าทางคณิตศาสตร์เนี่ยเราพูดว่าพายเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ หรือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด นี้ผิด ผิด concept นะครับ ต้องเป็นประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ หรือว่า ยี่สิบสองส่วนเจ็ด นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นทบทวนอีกรอบนะครับ ถ้าพาย อยู่เป็นอยู่ในรูปของมุมในของค่าไซน์พายจะเป็นพายเรเดียนหรือว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ แต่ถ้าแตกออกมาข้างนอกเป็นสูตรโอเมก้าเท่ากับ สอง พาย f พายตรงนี้จะเป็น สามจุดหนึ่งสี่ นะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่อย่าลืมนะครับ อ่ะ เรา back กลับไปสู่ หน้าที่เป็นโจทย์นะครับ มาทบทวนโจทย์กันก่อนนะ อ่ะ มาดูโจทย์กันก่อน หลักการทำโจทย์นะครับ ให้เรา list ตัวแปรนะครับ ที่โจทย์บอกมาก่อนนะครับ ว่าคืออะไรบ้าง แล้วค่อยไปหาสูตรที่เกี่ยวข้องนะนะครับ อ่ะ พร้อม เครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับเครื่องหนึ่งนะครับ มีความต่างศักย์สูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย โวลต์ เพราะฉะนั้นสูงสุดคืออะไรครับ maximum ถูกไหม ความต่างศักย์ก็คือตัวแปร V เพราะฉะนั้นตรงนี้ V maximum มีค่าเป็น ห้าร้อย โวลต์นะครับ ผลิตกระแสไฟฟ้าที่สูงสุด สามสิบ แอมแปร์ กระแสสูงสุดก็คือตัวอะไรครับ I maximum นั่นเองนะครับ มีความถี่ ความถี่คือตัวแปร F นะครับ จงหากระแสไฟฟ้าและความต่างศักย์ณเวลา หนึ่งส่วน หนึ่งพันสองร้อย วิ ก็คือเวลาที่ t ใดๆนั่นเองนะครับ กระแสไฟฟ้าก็คือค่า I ที่เวลา t เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย ก็คือ I ที่ t ใดๆ แล้วก็ความต่างศักย์ที่ t ใดๆของเรานั่นเอง อ่า ทบทวนกันครับ สูตรของเรามีอะไรบ้างนะ V เท่ากับ V max คูณ sin โอเมก้า t ถูกไหมครับ เมื่อโอเมก้าถ้าถ้าโจทย์บอกโอเมก้าใช้โอเมก้าไปเลย ถ้าไม่บอกปุ๊บก็ต้องแตกออกเป็น สอง พาย f แล้วมุมมันเป็นมุมของไซน์ถูกไหมครับ ก็พายต้องแตกเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ ถ้าโจทย์ให้หา I ที่ t ใดๆ ก็คือกระแสไฟฟ้าที่ณเวลาที่ t ใดๆ นะครับ ก็ใช้เป็น I max คูณ sin โอเมก้า t นะครับ แล้วก็ถ้าโจทย์ไม่บอกโอเมก้าบอกเป็นอยู่ในรูปของความถี่ในโจทย์ข้อนี้นะครับ ก็จะแตกออกเป็นโอเมก้าเท่ากับ สอง พาย f คูณ t นั่นเอง อ่า เราดึงสูตรออกมาใช้นะครับ เราดึงสูตรออกมาใช้ อ่า เราจะหาอะไรก่อนดี หากระแสก่อนแล้วกันนะครับ กระแสไฟฟ้าของเรานะครับ ก็เริ่มต้นจากสูตรของ I ที่ t ใดๆ นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ I maximum คูณ sin โอเมก้า t ถูกไหม นะครับ โจทย์บอกโอเมก้ามาไหม ไม่มีตามที่เรา list ตัวแปรอ๋อคุณลืมตรงนี้นิดนึงครับ ก็คือเวลาของเราก็คือ time ของเราก็คือเป็น หนึ่งส่วน หนึ่งพันสองร้อย วินะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่บอกโอเมก้า โอเมก้าก็แตกเป็นอะไรลูก แตกเป็น สอง พาย f คูณกับ t ถูกไหม นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็แตกค่ามาครับ ในส่วนของพจน์ที่เรารู้ค่าต่างๆนะครับ ก็จะเห็นว่า I ที่ t ใดๆของเราเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ I max I max โจทย์บอกมีค่าเท่าไหร่ครับ สามสิบ แอมแปร์ถูกไหมลูกนะครับ ก็คือ I max ก็จะมีค่าเป็น สามสิบ แอมแปร์คูณกับ ไซน์ ตรงนี้เป็นมุมนะลูกนะนะครับ สอง พายก็คืออะไรครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา F frequency ของเราเป็น หนึ่งร้อย แล้วก็ time ของเราเป็น หนึ่งส่วน หนึ่งพันสองร้อย วินะครับ เพราะฉะนั้นมาเช็คกันก่อนนะครับ ศูนย์ ตัด ศูนย์ สอง ตัว ถูกไหมครับนะ สอง หนึ่ง สอง สอง หก สิบสอง หก หนึ่ง หก หก สาม สิบแปด นะครับ ได้อยู่ที่ สามสิบ นะครับ เพราะฉะนั้น I ที่ t ใดๆ ก็คือมีค่าเท่ากับ สามสิบ คูณกับ ไซน์ สามสิบ องศา นะครับ กระแสไฟฟ้าที่เวลาที่ t ใดๆ เพราะฉะนั้น สามสิบ องศาเนี่ยก็คือกลายเป็น สามสิบ ไซน์ สามสิบ ได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งส่วนสอง สามสิบ คูณ หนึ่งส่วนสอง ก็คือมีค่าเป็น สิบห้า แอมแปร์นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นจุด สาม จุดตรงนี้นะครับ กระแสไฟฟ้าที่เวลา t ใดๆของเราเนี่ยก็จะมีค่าเป็น สิบห้า แอมแปร์นะครับ ก็คือกระแสไฟฟ้าณเวลา หนึ่งส่วน หนึ่งพันสองร้อย วิ มีค่าเป็น สิบห้า แอมแปร์นั่นเองนะครับ ในทำนองเดียวกันนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าถ้าเราหาสูตรความต่างศักย์ณเวลาที่ t ใดๆ ก็คือเป็น หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งส่วน หนึ่งพันสองร้อย วินะครับ ก็จะมีค่าเป็น v maximum คูณกับ sin โอเมก้า t ซึ่งโจทย์บอกโอเมก้ามาไหม ไม่ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น v maximum ก็ค้างคงเดิม sin โอเมก้า t ก็แตกเป็น sin วงเล็บโอเมก้าเท่ากับ สอง พาย f คูณกับ t ย้ำนะครับ ถ้า พายอยู่ในรูปของมุมของ sin นะครับ พายอยู่ในรูปของมุมของ sin ของเราตรงนี้ พายต้องแตกออกมาเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ v maximum ของเราก็เป็น ห้าร้อย โวลต์นะครับ คูณกับ sin สอง พายเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ความถี่อยู่ที่ หนึ่งร้อย เฮิรตซ์ แล้วก็เวลาเป็น หนึ่งส่วน หนึ่งพันสองร้อย วินาทีนั่นเองนะครับ อ่า เราขยายมาดูต่อตรงนี้ต่อนะครับ ก็ตัดมุม ร้อย กับ หนึ่งพันสองร้อย สอง หนึ่ง สอง สอง หก สิบสอง ตัดมาปุ๊บก็คือเป็น สามสิบ เหมือนกันนะครับ ก็จะได้ออกมาว่ามีค่าเท่ากับ ห้าร้อย คูณกับ ไซน์ สามสิบ องศานะครับ ซึ่งไซน์ สามสิบ ก็คือมีค่าเป็น หนึ่งส่วนสอง เพราะฉะนั้นก็ตอบได้ว่า ความต่างศักย์ที่เวลา หนึ่งส่วน หนึ่งพันสองร้อย วิ ก็จะมีค่าเป็น สองร้อยห้าสิบ แอมแปร์นั่นเอง อ้าว โทษที หน่วยของความต่างศักย์มีหน่วยเป็นโวลต์ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือคร่าวๆในส่วนของ สมการการเคลื่อนที่ของไฟฟ้ากระแสสลับ นะครับ ที่ ก็ทบทวนอีกรอบนะครับ ไฟฟ้ากระแสสลับเป็นไฟฟ้าที่เป็นไฟฟ้าที่ใช้ในบ้านนะครับ มีอุปกรณ์ที่ใช้วัดสัญญาณทางไฟฟ้านะครับ มีชื่อเรียกว่าออสซิโลสโคปนะครับ พอเรามาวัดปุ๊บเนี่ยจะเห็นว่าค่ามันกวัดแกว่งให้อยู่ในรูปของไซน์หรือ cos ก็ได้ ก็คือมองว่า เป็นการเคลื่อนที่ในส่วนของ Simple Harmonic Motion นั่นเองนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าเมื่อเราวัดค่านะครับ จะเห็นทั้งความต่างศักย์ V หรือ I นะครับ ก็เป็นไปตามสูตรตรงนี้นะครับ ก็คือ V เท่ากับ V max คูณ sin โอเมก้า t นะครับ ซึ่งโอเมก้ามีค่าเท่ากับ สอง พาย f เพราะฉะนั้นโอเมก้าเนี่ยแตกออกมานะครับ ก็จะกลายไปเป็น V max คูณ sin สอง พาย f คูณ t นะครับ ส่วน I ก็คล้ายๆกันกับ V นะครับ มีข้อแม้ข้อควรจำอีกนิดนึงก็คือถ้าพายอยู่ในรูปของมุมไซน์ของเราตรงนี้นะครับ พายจะมีค่าเป็น พายเรเดียนหรือว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ ส่วนถ้าออกมาเป็นสูตรแยกออกไปข้างนอกเลยก็คือโจทย์ให้หาความถี่เชิงมุมนะครับ หรือโอเมก้าหรือความเร็วเชิงมุมของเราตรงนี้ที่มีสูตรเป็นโอเมก้าเท่ากับ สอง พาย f นะครับ พายจะมีค่าเป็น สามจุดหนึ่งสี่ นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ที่อธิบายในส่วนของเบื้องต้นของไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ ในส่วนของคลิปหน้านะครับ เราก็จะมาดูในส่วนของการวัดค่าความต่างศักย์และกระแสไฟฟ้าสลับนะครับ ก็คือค่า อาร์ เอ็ม เอฟ นั่นเองนะครับ หรือมาจากคำว่า root mean square ค่ายังผลค่ามิเตอร์ หรือภาษาไทยของเราก็คือค่ารากที่สองของกำลังสองเฉลี่ยนั่นเอง สวัสดี